สวัสดีครับ อยู่กับช่อง May Maw นะครับ เรามาต่อตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ากันเลยนะครับ ผมจะยังไม่เล่ารายละเอียดเหมือนเดิมนะครับ จนกว่าจะถึงตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ไปฟังกันเลยครับ หลังจากที่ถังซานออกจากป่ามา เขาก็มุ่งหน้าเพื่อที่จะไปหาอาจารย์ของเขาในระหว่างทาง เขาได้เจอกลุ่มรถม้า พร้อมกับขบวนขบวนหนึ่งกำลังมุ่งมาทางเขา เขาเดินอยู่กลางทาง คนที่ควบม้าอยู่นั้นบอกให้ถังซานหลบ เขาก็ไม่หลบ และกำลังจะโจมตีใส่ถังซาน ถังซานรวมพลังไอสังหารไว้ที่หมัดของเขา และหลบการโจมตีและต่อยไปที่ลำตัวของม้า ทำให้ลำตัวของมันทะลุเป็นรูขนาดใหญ่ และส่งผลกระทบไปถึงม้าอีกหลายๆตัว ทำให้ม้าตัวแรกนั้นล้มลงในทันที และม้าตัวอื่นๆก็แตกกระเจิงไป พวกที่ควบม้านั้นเป็นคนของอาณาจักรโต้หลัว พวกเขาลงมาจากม้า และเห็นถังซานเป็นแค่เด็กหนุ่ม แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรถังซาน เพราะพลังที่ทำลายม้าภายในหมัดเดียวนั้นทำให้พวกเขากลัว ถังซานก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร และกำลังจะเดินต่อไป แต่มีเสียงพูดขึ้นมา นั่นคือเท่าพิษตูกูป๋อ แต่เท่าพิษตูกูป๋อก็ยังจำถังซานไม่ได้ เพราะเขายังไม่เคยเจอกับถังซาน ตั้งแต่ถังซานโดนพ่อของเขาพาไปตอนอยู่สำนักวิญญาณยุทธ เขากำลังจะมาจัดการกับถังซาน แต่เมื่อถังซานเห็นเขา ถังซานก็ดีใจและเอ่ยกลับไปว่า ท่านเฒ่าตูกูปอเองเหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตูกูปอได้ยินเช่นนั้น เขาก็แปลกใจ เพราะเขาไม่เคยเห็นเด็กหน้าตาแบบนี้มาก่อน ถังซานแสดงค้อนเฮาเทียน และย่างเงินครามคนละมือให้เขาดู เขาก็เอะใจ เพราะมีไม่กี่คนที่มีวิญญาณยุทธคู่ และถังซานก็บอกว่าเขาคือถังซาน แต่ตูกูปอก็ยังไม่เชื่อมากนัก เขายังลังเล และเขาก็จะโจมตีใส่ถังซาน ถังซานเห็นเช่นนั้น เขาก็ควักลูกแก้วสีทองแดง ออกจากสะพานยี่สิบสี่แสงจันทร์ของเขาออกมา นั่นคือหญ้าสมบัติภายใน ที่อยู่ในสัตว์โบราณ มันสามารถลบล้างพิษของพิษทุกชนิดได้ เมื่อเฒ่าตู่กูปอเห็นเช่นนั้น เขาก็รู้ทันทีว่ามันคืออะไร เขาเกิดความกลัวเป็นอย่างมาก เขาไม่กล้าเข้าใกล้ถังซาน และถังซานก็อธิบายการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตูกูปอ ก็เริ่มวางใจและเชื่อใจว่าเขาคือถังซานจริงๆ ถังซานไม่เข้าใจว่าทำไมตูกูปอถึงมาอยู่กับกลุ่มทหารม้าของราชวงศ์เทียนโต เขาอธิบายกับถังซานว่าราชวงศ์เทียนโตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก เนื่องจากจักรพรรดิเสี่ยวเย่ได้สูญเสียลูกชายองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง และองค์ที่สามไป ด้วยการถูกวางยาพิษ เขาก็เลยมาปกป้องมาเป็นองครักษ์ให้กับลูกชายองค์ที่สี่ของจักรพรรดิเสี่ยวเย่ ซึ่งเป็นเสี่ยวเปิง นี่คือขบวนรถม้าของเสี่ยวเปิง ถังซานครุ่นคิด และตูกูปอก็เล่าต่อ นี่เจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนนี้ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตูกูปอก็บอกกับถังซานว่าสำนักหอแก้วเก้าเจ็ดสมบัติ และสำนักมังกรสายฟ้าทรราช ได้ถูกทำลายลงแล้ว ถังซานตกใจเป็นอย่างมาก ตูกูปอก็เล่าต่อ แต่สำนักหอแก้วเก้าเจ็ดสมบัตินั้นได้รู้ก่อนการโจมตีล่วงหน้า พวกเขาจึงสามารถปกป้องสำนักของเขาไว้ได้ แต่ก็ต้องสูญเสียคนไปจำนวน สองพัน กว่าคน ซึ่งเป็นสองในสามของสมาชิกในสำนัก ส่วนสำนักมังกรสายฟ้าทรราชนั้นถูกฆ่าตายจนหมด แต่ยังมีบริวารส่วนนอกที่ยังเหลือรอด ถังซานบอกให้ตูกูปอสืบเรื่องต่อไป เขาก็มุ่งหน้าไปหาอาจารย์ที่สถาบันอย่างรวดเร็ว เมื่อเขากำลังไปถึง อาจารย์ของเขากำลังฝึกคนของจากเทียนโตได้ส่งมอบให้อาจารย์ใหญ่ฝึกฝนพวกเขา เพื่อเป็นกำลังรบในการต่อต้านกับสำนักวิญญาณยุทธ อาจารย์ใหญ่ดูหน้าซีดเซียวเป็นอย่างมาก ตั้งแต่เรื่องที่สำนักมังกรทรราชของเขาถูกทำลาย เขาก็กระวนกระวาย ไม่ค่อยได้พักผ่อน เขาฝึกฝนเหล่าวิญญาณจารย์ที่อายุน้อยเหล่านี้ที่ราชวงศ์ส่งมาให้อย่างหนัก เขาให้เจ้าอูจีฝึกด้านความแข็งแกร่งของเหล่าวิญญาจารย์พวกนี้ ด้วยการให้พวกเขาวิ่งในสนามของแรงโน้มถ่วงของเขา และมีวิญญาณจารย์คนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาด้วยความเหนื่อยว่า ข้าไม่ไหวแล้ว นี่ไม่ใช่การฝึกคน ข้าไม่ใช่หมูไม่ใช่แมว ข้าไม่อยากตายที่นี่ แล้วเขาก็นั่งลงเพื่อสูดอากาศ โดยที่เขาไม่วิ่งต่อ ทำให้อาจารย์นิวเออร์หลงโกรธอย่างมากเลยเดินไปกระชากเสื้อเขา เพื่อให้เขาวิ่งต่อ เพราะความเป็นห่วงของเขาต่ออาจารย์ใหญ่ เขาจึงรับหน้าแทนอาจารย์ใหญ่ วิญญาจารย์คนนั้น ตะโกนกลับมาอีกว่า นี่มันไม่ใช่การฝึกคน พวกข้าทำไม่ได้หรอก ท่านก็เป็นแค่ปรมาจารย์ของทฤษฎีเท่านั้น แต่ในทางปฏิบัติท่านคงทำไม่ได้หรอก เมื่อปรมาจารย์ได้ยินเช่นนั้น เขาก็อดไม่ได้ เขาก็เอ่ยกับวิญญาณจารย์คนนั้นว่า ได้ข้าจะฝึกซ้อมกับพวกเจ้า ถ้าข้าทำได้เจ้าก็ต้องทำได้ นิวเออร์หลงมองไปที่ปรมาจารย์ด้วยความเป็นห่วง แต่เขาก็ห้ามปรมาจารย์ไม่ได้ เขาเดินตรงไปที่กลางสนาม ในระหว่างที่ปรมาจารย์ไปที่กลางสนาม เขาก็ได้ยินเสียงขึ้นว่า ข้าจะเป็นตัวแทนของปรมาจารย์ในการฝึกครั้งนี้เอง นั่นคือเสียงของถังซาน ถังซานมาถึงโรงเรียนในขณะนี้ เขาเห็นอาจารย์ของเขา ใบหน้าไม่ค่อยดีนัก แต่เมื่ออาจารย์ของเขาเห็นเขา ปรมาจารย์ก็แลดูสดชื่นขึ้นเล็กน้อย และยิ้มที่มุมปาก แล้วถังซาน ก็พูดกับปรมาจารย์คนนั้นว่า ข้าชื่อถังซาน เป็นลูกศิษย์โดยตรงของอาจารย์ใหญ่ ข้าจะฝึกร่วมกับพวกเจ้า และจะฝึกมากกว่าพวกเจ้าสองเท่า ปรมาจารย์คนนั้น ก็หัวเราะ และบ่นพึมพำกับตัวเองว่า เขาคงทำไม่ได้หรอก ถังซานเดินไปกลางสนาม และบอกกับปรมาจารย์ว่า อาจารย์ชี้แนะข้าด้วย และเขาก็มองไปที่เจ้าอูจี และบอกให้เจ้าอูจี เพิ่มแรงโน้มถ่วงเป็นสองเท่าของวิญญาณจารย์ปกติ และถังซาน เริ่มรู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงที่หนักแน่น ทำให้เขาก้าวเท้าแทบไม่ออก เขาจะไม่ใช้แม้แต่พลังวิญญาณในการเคลื่อนที่ เขาก้าวขาออกจาก จุดที่เขายืน และวิ่งไปรอบสนาม วิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่มีความเหนื่อยล้าแม้แต่นิดเดียว เหล่าวิญญาณจารย์พวกนั้นเห็นเขาวิ่ง ด้วยแรงโน้มถ่วงถึงสองเท่าของพวกเขาก็ตกใจ ถังซานวิ่งไปเรื่อยๆ จนครบห้ารอบ หกรอบ จนถึงสิบรอบ เขาก็หยุดลง โดยไม่มีความเหนื่อยล้าแม้แต่น้อย แต่มีเพียงเหงื่อที่หยดลงมาสองสามหยด เจ้าเห็นหรือยังถังซานเอ่ย ข้าคือศิษย์ที่ถูกชี้แนะโดยอาจารย์ใหญ่ เหล่าวิญญาจารย์คนนั้น เห็นถึงความแข็งแกร่งของศิษย์ที่ถูกอาจารย์ใหญ่ฝึกฝนมา เขาจึงรีบขอโทษอาจารย์ใหญ่ในทันที อาจารย์ใหญ่ยิ้มและภาคภูมิใจกับถังซาน วิญญาจารย์คนนั้นถูกอาจารย์ใหญ่ ทำโทษให้วิ่งเพิ่มอีกสิบรอบ แต่เขาก็ยอมทำตาม เพราะเขารู้ ถึงความแข็งแกร่งที่ได้มาจากการฝึกสอนของอาจารย์ใหญ่ และถังซาน ก็บอกเรื่องเสี่ยวอู ให้กับอาจารย์ใหญ่และนิวเอ๋อหลงฟัง โดยให้เจ้าอูจีควบคุมการฝึกอยู่ข้างนอก พวกเขาคุยถึงรายละเอียดว่าเสี่ยวอูยอมพลีชีพตัวเอง เพื่อที่จะให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา และถังซาน ก็คุยกับปรมาจารย์ ถึงเหตุการณ์แปลกๆหลังจากที่เขาใช้กระดูกขาแมงมุมเพื่อดูดและซึมซับพลังวิญญาณเข้าสู่กระดูก ขาแมงมุมทั้งแปดของเขา มันเกิดเหตุการณ์แปลกๆแต่ปรมาจารย์ ก็ไม่รู้เรื่องนี้เพราะเขายังไม่เคยเจอ เหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน แต่เขาก็พอเดาได้ว่ามันคืออะไร เขาจึงบอกถังซานไปว่า มันอาจจะเป็นการหลอมรวมกระดูกวิญญาณก็เป็นได้ ถังซานได้ยินเช่นนั้น มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ อาจารย์ อาจารย์ก็อธิบายรายละเอียดต่างๆให้เขาฟัง และเขาก็พอเข้าใจได้บ้าง เขาจึงบอกกับอาจารย์ว่าเขาจะอยู่ฝึกฝน อยู่ที่นี่ จนถึงราชทินานามพรหมยุทธ์เพื่อบรรลุเงื่อนไขในการชุบชีวิตของเสี่ยวอู อาจารย์ใหญ่ดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่ถังซาน ตัดสินใจที่จะอยู่ฝึกฝนที่นี่ เขาก็ได้เรียก หมาหงจิ้นมาพบ หมาหงจิ้นก็มาและถามถังซานว่าพี่ซานมีอะไร แล้วถังซาน ก็แนะนำเสี่ยวอูที่เป็นกระต่ายให้กับหมาหงจิ้นรู้ แล้วบอกกับหมาหงจิ้นว่าข้าจะก่อตั้งสำนักถัง เจ้าช่วยข้าได้ไหม หมาหงจิ้น ตกใจ อะไรนะ พี่ซานจะก่อตั้งสำนักเหรอ ท่านบ้าหรือเปล่า เราเพิ่งอายุยี่สิบเองนะ ถังซานพูดด้วยความจริงจัง และหมาหงจิ้นก็ตอบตกลง เพราะเขาคิดในใจว่าถ้าเขาได้อยู่สำนักของถังซาน เขาจะขอถังซานเป็นรองเจ้าสำนัก และเขา อาจจะได้เจอกับสาวๆเยอะแยะ และเขาก็ตอบตกลงกับถังซาน และขอให้เขาได้เป็นรองเจ้าสำนัก ถังซานก็ตอบตกลง และเขาให้หมาหงจิ้นไปเรียกหนิงหลงลงมาพบ หนิงหลงลงก็มาถึง หนิงหลงลง ก็ได้เจอกับเสี่ยวอูและถามถังซาน ถังซานก็อธิบาย เรื่องทั้งหมดให้ฟัง และบอกกับหนิงรงรงว่าให้ไปตามท่านอานิ่งมาพบข้าได้ไหม หนิงรงรงตอบตกลง และพวกเขา ก็กำลังเดินออกจากโรงเรียน เพื่อที่จะไปส่งหนิงรงรงเพื่อไปที่อาณาจักรโต้หลัว ซึ่งที่นั่นหนิงฟิงจื้อได้ย้ายสำนักมาอยู่ที่นั่น หลังจากที่เขาส่งหนิงรงรงเสร็จ มีคนมองเขาอยู่ตรงต้นไม้ ถังซานสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังวิญญาณที่รุนแรงมาก เขารีบหันไปมองและถามว่าเจ้าเป็นใคร เขาใส่ชุดสีน้ำตาล พร้อมผ้าคลุมสีดำ และหมวกปกปิดใบหน้าของเขา มีรอยแผลเป็นที่ใบหน้า นั่นคือเสี่ยวเอ้า เอาสึกขาก็จำถังซานไม่ได้เช่นกัน ส่วนถังซานก็จำเขาไม่ได้ เพราะใบหน้าเขามีแผลเป็น เอาสึกขา มองเห็นตอนที่ถังซานเดินมากับหนิงรงรง เขารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เขากดดันถังซาน และเขาก็โจมตีใส่ถังซาน ถังซานใช้หน้าไม้จูเก๋อยิงไปที่เสี่ยวเอ้า เสี่ยวเอ้า เอ่ยขึ้นทันใดว่า นี่เจ้ามีของชิ้นนี้ได้อย่างไร นี่มันเป็นของเสี่ยวซาน เสี่ยวซาน ครุ่นคิด และเอ่ยไปว่า เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงรู้จักอาวุธชิ้นนี้ และเสี่ยวเอ้า เอ่ยต่อว่า เจ้าไปเอามันมาจากไหน ถังซานก็เอ่ยตอบกลับไปว่า นี่มันของของข้า ข้าเป็นคนสร้างขึ้น ถังซานก็เอะใจ หรือว่าเจ้าเป็น นี่เจ้า เจ้าเสี่ยวเอ้าใช่ไหม ถังซานเอ่ย เสี่ยวเอ้าได้ยินเช่นนั้น เขาก็ตกใจ นี่ข้าเอง นี่ข้าเองถังซานไง เสี่ยวเอ้าได้ยินเช่นนั้น เขาก็เก็บพลังของเขา แต่ยังมีความลังเลอยู่ เจ้าคือถังซานจริงๆเหรอ แต่เขาก็ยังไม่เชื่อสนิทใจ ถังซานก็อธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของเขา แต่เขาก็ยังไม่เชื่อ เขาจึงถามว่าสมุนไพรที่ให้เขาในตอนนั้นคือสมุนไพรอะไร และเขาก็ได้คำตอบ เขาจึงเชื่อถังซาน และอธิบายว่าเขาไม่กล้าที่จะไปเจอหนิงรงรง แต่ถังซานก็ปลอบ และบอกให้เขา ไปเจอกับหนิงรงรง เพราะความรักมันอยู่ที่หัวใจ ไม่ใช่รูปร่างหน้าตา เขาจึงเชื่อถังซาน และก็ไปพบหนิงรงรงกับถังซาน เมื่อวันต่อมา หนิงรงรงได้พาหนิงเฝงจื้อกับราชธินานามพรหมยุทธ์กระดูกมาพบกับถังซาน และพวกเขาก็เจอกัน ถังซานทำความเคารพอานิ่ง และอานิ่งก็เอ่ยกับถังซานว่าเจ้ามีอะไร และหนิงหลงหลง ก็เอ่ยขึ้นมาว่าพี่ซานเจ้ามากับใคร ถังซานใช้มือของเขา ตบไหล่เสี่ยวเอ้า และดันเสี่ยวเอ้าไปข้างหน้า เป็นไงบ้างครับ จบกันไปอีกแล้วนะครับ กับตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า สามสิบหก และสามสิบเจ็ดครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ